สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ ตอนนี้คุณแม่ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ อยู่บนภูพานเลยค่ะ บ้านไม้กาแฟสดนะคะ เทือกเขาภูพานนะคะ ตรงโค้งภูพอดีเลยนะคะ คุณแม่แวะตลาดนะคะ ตลาดอยู่ในกลางเขาเลยนะคะ โอ้โห สินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีแต่ของบ้านๆนะคะคุณแม่ คนขึ้นเต็มรถแล้วนะคะ คนขึ้นเต็มรถมีแต่ผักสดๆเลยนะ ผักสดๆกล้วยสดๆกล้วยต่างๆนะคะ ไม่เคยเห็นซื้อเอาซื้อเอาจนเต็มรถเลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะ ให้เราเลือกซื้อนะคะ เนี่ยคุณแม่เห็นแล้วก็สะออนนะคะ ซื้อเต็มรถเลยนะคะ เดี๋ยวออกมาซื้อเพิ่มนะคะ เดี๋ยวออกมาซื้อเพิ่มนะคะ เป็นตลาด ของชาวบ้านนะคะ เป็นตลาดของชาวบ้านนะคะ เป็นตลาดของชาวบ้าน อันนี้นี่คุณแม่ก็ซื้อตั้งเยอะเลยหมากอันนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าหมากอะไรคุณยายคะ
ลูกท้อจ้ะ
ลูกท้อ ปลูกเองเหรอคะคุณแม่
ปลูกเองจ้ะปลูกเอง
ปลูกเองเหรอคะ
ค่ะ
โอ้เห็นไหมคุณแม่ก็ซื้อนะคะ ไม่เคยกินนะคะ เห็นคุณยายบอกว่าอร่อยมากบ่ายข้าว กินกับข้าวว่าสัญญายเว้านะ
ถ้าข้าวเหนียวโอ้แซ่บหลาย
คุณแม่ก็ บ่ายข้าวเหนียวแซ่บหลายบอกคุณแม่ นี่คุณแม่สวยก็ซื้อไปนะคะเอาไปผักก็สดสดนะคะผักก็สดมากเลย มีหน่อไม้ส้มด้วยนะคะ หน่อไม้ส้มทำเป็นขวดนะคะ เมื่อกี้คุณแม่เห็นปลาแดกอึ่งด้วยนะคุณแม่พาไปดูนะ แม่พาไปดูนะคะ สวยงามมาก โอ้อันนี้ของชาวบ้านเลยนะคะ ขายอยู่ที่กลางภูพานเลย อันนี้เขาเรียก หนังนะคะ หนังวัวนะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ ไปสำหรับกิน โอ้อันนี้ปลา แห้ง อันนี้เขาเอิ้นปลาซบทงเป็นบ่ โอ้ปลารด <laughs> ลืม อันนี้เรียกปลาหลดแห้งนะคะ โอ้โห หากินยากนะคะ หากินยากนะคะ หากินยากปลาหลดตากแห้งนะคะ ปลาหลดตากแห้งนะคะ นี่ไข่เป็ดนะ ไข่เป็ด อันนี้ก็จะเป็น กระเทียมดองนะคะ อันนี้เป็นตลาดอยู่กลางภูนะ อันนี้แมงดา แมงดาดองนะ แมงดาดอง แมงดาดอง อันนี้มีไข่มดแดงด้วยนะคะ มีไข่มดแดงด้วยนะ ไข่มดแดงคุณแม่ซื้อไปครึ่งโลแล้ว อันนี้เขาเรียกถั่วอะไรคะแม่
ถั่วแปบค่ะ
ถั่วแปบ
จ้ะ
มันมีพันธุ์แปรๆด้วยเหรอ
มีค่ะ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าถั่วแปบคือกันหมา
เหมือนกันค่ะ
มันมี2,000ใช่ไหมคะ
ใช่
แม่ค้าบอกถั่วแปบนะ อันนี้คนจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ <laughs> แม่อยู่จังหวัดหนองบัวลำพู อันนี้บักถั่วแปบเอาไปซุปกินนะคะ ซุปใส่ปลาทูนะ มันมี2,000พันหนึ่งจะเป็นแบนๆนะคะ อีกพันหนึ่งก็จะเป็นกลมๆนะ เป็นกลมๆนะ
สดจากสวนนะครับ
โอ้อันนี้สดๆจากสวนมาเท่าไหร่คะ
ครับผม10 บาทครับผม
ซื้อไปกิน
อร่อยนะครับ
มันอร่อยสดมากสดมากแต่พรุ่งนี้เอาไปเอานี่ข้าวโพดนี่
หวานดีครับ ครับผมข้าวโพดข้าวเหนียวครับ
ข้าวโพดบ้านเราใช่ไหม เหนียวไหมคะ
เหนียวครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้ข้าวโพดบ้านเรานะคะข้าวโพดข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
ครับผม
จ้ะ
คุณแม่เห็นอย่างคุณแม่ก็ซื้อเต็มรถเลย ซื้อเต็มรถเลยถุงเท่าไหร่คะนี่
ถุงละ20 บาทค่ะแม่เอา
โอเค
สอง
ค่ะ
ครับผม
โหเห็นอะไรก็ซื้ออุดหนุนชาวบ้านนะคะ
<laughs> ดีให้
อุดหนุนชาวบ้าน เต็มรถเอาไปไม่หมดแล้ว ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะทั้งหมด
40 บาทน้องหนู
ค่าผักล่ะ
ก็ผัก30บาทครับครับ
คนละเจ้าเหรอคะ
จ้าคนละ
ผม
โอ้โหซื้อแล้วได้บุญนี่ค่ะ
เจ้า
ครับผม
โอเค สดๆจากสวนเลยเนาะ อันนี้มะฮุ่งยังคะนี่
บักฮุงจากสวนกัน
มะฮุ่งจากสวนหน่อยเท่าไหร่นี่
ฮุงสุก
อันสองอันนี้เอา20 บาทครับ
อุ้ยเอาอันเดียวนี่ละ
10 บาทครับ
10 บาทบ่
ครับ10 บาท
ดูค่ะถูกมากเลยนะคะ ของชาวบ้านนะคะ10 บาทเลยนะคะ FC ดูสิ10 บาทอร่อยมาก เดี๋ยวคุณแม่ทานให้ดูนะคะ ต้องทอนตังค์ใช่ไหมคะตัวนั้น
ครับผมทอนครับ
10 บาท
30 40 40ทอน
ค่ะ
10 บาท
60
อันนี้สุกแล้วเหรอคะนี่
ค่ะ ยังไม่สุก
ยังไม่สุกอันนี้เขาเรียกเผือกบ้านบ่
พอครับเดี๋ยวจะทอนตังก่อนนะครับเก็บค่า
เขาเรียกเผือกบ้านใช่ไหม
เดี๋ยวผมทำกันขอใส่
ค่ะ
ของแล้วนะครับ
มักหุ่งน้ำค่ะ <laughs> มักหุ่งน้ำค่ะมักหุ่งมักหุ่ง
ครับผม ครับผมทอนตังแล้วนะครับ
บักฮงบักฮงนี่ นี่บักฮง
เอาบักหุ่ง ตังได้แล้วค่ะทอนให้ 60แล้ว
ครับผม <laughs> ขอโทษครับ
อยากได้แต่บักหุ่งอะไร
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
10 บาทครับเรียกเลยครับ
ดีกินนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่พาไปดูนี่น้ำอ้อยน้ำอ้อยบ้านเรา อันนี้น้ำอ้อยบ้านเราใช่ไหมคะ
ครับผม
น้ำอ้อยบ้านเรานะ น้ำอ้อยบ้านเราเดี๋ยวคุณแม่มาพามาดู คุณแม่ซื้อเยอะๆอันนี้มักบกนะ มักกระบกคั่วนะคะอร่อยอร่อย คุณแม่ก็ซื้อเต็มรถเลยเห็นอะไรก็ซื้อนะคะ อันนี้กอยนะคะนึ่งกอย อันนี้นึ่งกอยค่ะ เราก็จะมีมันสีม่วงนะคะมีมัน อันนี้เขาเรียกว่า เผือกมันแซงนะคุณแม่ก็ซื้อเต็มรถเลย มันแซงนะแล้วก็มันอะไรเนี่ยลูก
มันพร้าวค่ะ
มันแซงแล้วก็มันพร้าวนะคะกองใหญ่เบ้อเร่อเลย กองใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะคุณแม่ซื้อเยอะเลย คุณแม่ซื้อเยอะอันนี้มาดูกันหมักคำป้อม โอ้โหลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ FC ดูกันค่ะ ดูกันเยอะเลยนะคะ อันนี้มันแซง มันแซงกองเบ้อเร่อเลยคุณแม่ซื้อไปเต็มรถเลยนะ ซื้อไปเต็มรถเลย อ๋อเต็มแซง อันนี้ปิ้งข้าวจี่ เมื่อกี้คุณแม่เห็นอะไรเนาะเมื่อกี้เนี่ย อ๋อคุณแม่เห็นอันนี้ มาดูกันนะคะมาดูกัน ปลาแดกอึ่งนะคะ ปลาแดกอึ่งนะโอ้คุณแม่เพิ่งเคยเห็นนะคะ เนี่ย FC เห็นไหมคะเนี่ยโอ้โหเป็นของชาวบ้านทำเองนะคะ อร่อยมากนะคะอร่อยมาก อร่อยมากเลยนะคะ มีมะเฟืองด้วยนะอันนี้เป็นตลาดของชาวบ้านจริงๆเลยนะคะ นี่ปลาแดก ไข่มดนะคะไข่มด โลละ800ค่ะพี่น้องคุณแม่ก็ซื้อนะคะ ซื้อไป อุกินนะคะ อันนี้หอยปังนานะคะนี่หอยปังนา หอยปังนานะคะโอ้โห อันนี้เนื้อน้องวัว น้องวัวโอ้น้องวัวลกวัว คุณแม่ไม่ทานวัว ส้มโอ
เอาหยัง
มันเป็นตลาดชาวบ้านนะคะ เป็นตลาดชาวบ้าน นะคะอยู่กลางสวนเลยโอ้นี่มะม่วงอ่ะมะม่วง มะม่วง อันนี้มันแซงนะคะมันแซงนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาล โอ้มะขามเยอะเลยนะ มะขามเยอะเลย เราไปดูฝั่งโน้นกันว่ามีอะไรบ้าง ไปดูโอ้เป็นตลาดชาวบ้านนะคะโอ้โหคนเยอะมาก ตลาดนี้ตลาดโอ้โหกล้วยนะคะกล้วย โอ้กล้วยเยอะเลยนะกล้วยเยอะเลยนะ กล้วยเขามาส่งแล้วทำกล้วยปิ้งนะทำกล้วยปิ้งกล้วยยัดไส้ เป็นตลาดชาวบ้านเยอะเลยนะ เยอะเลยอันนี้คืออะไร โอ้อันนี้มีผึ้งด้วย อันนี้ตัวผึ้ง อันนี้ตัวผึ้งสดๆเลยนะคะ มีน้ำผึ้งแล้วก็มีผึ้งขายเป็นแผ่นๆด้วยนะคะ คุณแม่ก็เพิ่งเคยเห็นนะมีผึ้ง ขายเป็นแผ่นๆแล้วก็ มีผึ้งนะคะขายใส่จอกเล็กๆนะคะจอกละ100 บาทอันนี้เป็นรังผึ้งนะคะผึ้งแท้ๆเลยนะคะผึ้งแท้ๆเลยนะ อันนี้ผึ้งแท้ๆเลยนะคะ ผึ้งแท้ๆเลยนะโอ้โห ตลาดนี้คนเยอะแยะมากมาย สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่สวยไทยนิยมคำสวยขอจบตรงที่ผึ้งสดๆตรงนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ